สภาเกษตรกรจังหวัดกลุ่มภาคกลาง ยี่สิบหก จังหวัด จัดโครงการพัฒนาศักยภาพสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด และบุคลากรของสำนักงานสภาเกษตรจังหวัดกลุ่มภาคกลาง ณ ห้องประชุมโรงแรม เคพีแกรนด์จันทบุรี จังหวัดจันทบุรี โดยมีนายธีระวงษ์เจริญ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดจันทบุรีกล่าวต้อนรับ และมีประธานสภาเกษตรกรจังหวัด สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัด และเจ้าหน้าที่สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดกลุ่มภาคกลาง ยี่สิบหก จังหวัด เข้าร่วมโครงการกว่า หนึ่งร้อย คน ทั้งนี้เพื่อยกระดับความรู้ และสร้างความเข้าใจให้แก่สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด และพนักงานสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัด ในการปฏิบัติงานตามพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ถูกต้อง ชัดเจน และเป็นไปในแนวทางเดียวกัน เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ และตระหนักในบทบาทหน้าที่ เกิดการบูรณาการในการปฏิบัติงานร่วมกัน ส่งผลให้เกิดประสิทธิภาพประโยชน์สูงสุด ทำงานอย่างมืออาชีพ และสร้างความน่าเชื่อถือให้แก่เกษตรกร และองค์กรสภาเกษตรกรจังหวัด โดยมีรูปแบบของการจัดประชุม สัมมนาเชิงปฏิบัติการ ประกอบไปด้วยการจัดเวทีสะท้อนปัญหาในอดีตภายในองค์กร โดยแบ่งกลุ่มระดมสมอง อภิปรายกลุ่ม เพื่อทบทวนการปฏิบัติงานที่ผ่านมาของสมาชิกสภาเกษตรกร และพนักงานสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัด การกำหนดทิศทาง การพัฒนาเกษตรกรรม การวางแผนการปฏิบัติงานร่วมกัน การจัดทำแผนยุทธศาสตร์จังหวัดกลุ่มภาคกลาง และแนวทางการดำเนินการขับเคลื่อน สู่การปฏิบัติอย่างมืออาชีพ เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติงานให้เป็นไปตามบทบาทหน้าที่ เพื่อตอบสนองความต้องการและความเชื่อมั่นของเกษตรกร
การขับเคลื่อนต่อไปในอนาคตข้างอันหน้าอันใกล้กับอันไกลนี้นะครับ ภายในภายใต้บริบทของเราเนี่ยระหว่างพนักงานกับสมาชิกเนี่ย ภาคกลางเราจะเป็นต้นแบบที่ในการขับเคลื่อนจะทำงานร่วมกันจะทำทำงานร่วมกันนะครับแล้วต่อไปนี้บทบาทสภาเกษตรกรแห่งชาตินี้จะเพิ่มความสำคัญมากขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานเชิงบูรณาการปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่าเรามีปัญหาในการทำงานเชิงบูรณาการมาก ลักษณะของการทำงานเนี่ยนะครับที่ผ่านมาเนี่ย การเจริญเติบโตได้เนี่ยมันเป็นรอบไซเคิลของมันเท่านั้นเองแต่ว่าต่อไปเนี่ยผลกระทบกับเกษตรกรปัญหาเชิงโครงสร้างมากขึ้น การทำงานบูรณาการเราจะบูรณาการร่วมกับส่วนราชการเราจะทำงานร่วมกับเกษตรกรจะทำงานร่วมกับ เอ็น จี โอ ภาคเอกชนนักธุรกิจเนี่ย บริบทของสภาตรงนี้ครับเราจะขับเคลื่อน แล้วเราจะทำงานอย่างมีระบบนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อไปนี้นะครับ การทำงานเนี่ยความเป็นเอกภาพเราเน้นให้ความการทำงานเชิงเอกภาพสูงแล้วก็เป้าหมายเรามีเป้าหมายเดียวกันก็คือ การคุ้มครองรักษาผลประโยชน์ของเกษตรกรโดยแท้จริงนะครับแล้วตรงนี้ การแก้ปัญหาของเกษตรกรเราจะต้องสร้างการมีส่วนร่วมของเกษตรกรให้เกิดประโยชน์สูงสุด ต่อไปนี้ข้อเสนอเชิงนโยบายนะมันจะต้องได้รับการสนองตอบแล้วเราจะใช้มาตรา สี่สิบ สี่สิบสาม ในการติดตามตรวจสอบ แล้วขาลงเนี่ยในการ implement เนี่ยเราจะร่วมกับส่วนราชการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยในการบริหารจัดการเชิงบูรณาการให้มันเกิดประสิทธิภาพได้สูงสุดมากขึ้น นะครับวันนี้ต้องขอบคุณทางท่าน ประธานภาคกลางกับทางท่าน ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดจันทบุรีอย่างสูงนะครับท่านได้สร้างต้นแบบในเรื่องของการขับเคลื่อนองค์กรนี้ได้ค่อนข้างดีนะครับวันนี้ต้องขออนุญาตชื่นชมในฐานะเลขาธิการสภาเกษตรกรแห่งชาตินะครับ
ในการจัดประชุมครั้งนี้กลุ่มเกษตรกรภาคกลางเพื่อเพื่อดำเนินการในเรื่องของเอานำเสนอเหตุการณ์ต่างๆของสภาเกษตรกลุ่มภาคกลางเนื่องจากกลุ่มภาคกลางเนี่ยได้ประชุมกลุ่มภาคกลางสองเดือนครั้งทำให้รู้ปัญหาและสาเหตุ ของของเรื่องที่จะเกิดปัญหาและวิธีการแก้ก็เลยมีการจัดประชุมสัมมนาเชิงเชิงปฏิบัติการในเรื่องของ แนวทางแก้ปัญหาสภาเกษตรระหว่างสมาชิกสภาเจ้าหน้าที่ไปสู่สภาเกษตรกรแห่งชาติเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติอย่างแท้จริง จึงเกิดการประชุมในครั้งนี้
ชูศักดิ์ อ้อยเฮิง รายงาน